สวัสดีครับ ผมชื่อว่านายจิรายุไพวันนะครับผมเป็นนิสิตมหาลัยนเรศวร คณะศึกษาศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาชั้นปีที่ สาม ครับ ที่ผมได้เคยเรียนมาของในรายวิชานี้ครับผม ตัวแรกก็จะเป็นตัวของ Teachable Machine ครับผม แล้วก็ตัวของ Pic to Box เอ ไอ ThaiGen แล้วก็ Google Essential นะครับผม เป็น Google เอ ไอ Essential ที่เราเข้าไปเรียนแล้วเราก็จะได้เกียรติบัตรมาครับผม ตัวเกียรติบัตรที่ผมเรียนมาก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้ครับ ครับผม แล้วก็ตัวงานชิ้นสุดท้ายที่ผมได้เรียนก็คือเป็นตัวของ ChatGPT ที่ให้เราทำภาพอ่า generate ออกมา พอเราได้ภาพ generate ออกมาแล้วเนี่ย เราก็ทำภาพตัวเนี้ยให้ไปเป็นภาพเคลื่อนไหวโดยใช้ เอ ไอ อีกตัวหนึ่งเข้ามาช่วยนะครับผม ก็ที่ผมได้เรียนมาก็จะประมาณนี้ครับ ครับสำหรับงานชิ้นแรกที่ได้รับมอบหมายจากอาจารย์เลยนะครับผมก็จะเป็นตัวของ เอ ไอ ThaiGen นะครับผมที่อาจารย์ครับผมได้ทำการเลือกสรีระร่างกายให้กับแต่ละกลุ่มนะครับผมโดยกลุ่มของพวกผมที่ได้รับมอบหมายนะครับ ก็คือจะเป็นการใช้ร่างกายก็จะเป็นทั้งศีรษะไหล่แขนอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับผมกลุ่มที่ผมอยู่ครับก็จะเป็นกลุ่ม E จะมีสมาชิกดังนี้นะครับผมคนแรกเลยก็คือหัวหน้ากลุ่มครับก็คือสายป่าน คนที่สองสมาชิกครับหนุ่มคนที่สามออมแล้วก็ผมครับ หัวข้อของพวกผมตอนแรกนะครับ ที่ได้เลือกกันก็จะเป็นเกี่ยวกับการกายภาพบำบัดศีรษะครับ แต่เมื่อพวกผมได้ลองทำกันไปสักระยะหนึ่งแล้วกลับพบว่าตัวค่าของทางศีรษะที่พวกผมได้ไปใส่ในตัวของ เอ ไอ ThaiGen ครับผมพบว่าค่าในจุดของแต่ละจุดตรงศีรษะที่พวกผมได้เลือกมีความใกล้เคียงกันอย่างมาก อย่างเช่นเวลาพวกผมจะทำให้ตัวศีรษะของเรานะครับผมหันซ้ายหันขวาหรือเงยขึ้นเงยลงนะครับผมทำให้ตัวหลอดไฟที่เราได้ทำการใช้เป็นตัวทดสอบระบบนะครับผมติดหมดเลย แล้วก็เกมที่พวกผมเลือกใช้ตอนแรกครับผมจะเป็นเกมอ่ากระต่ายโดดโป่ง ก็ปัญหาที่พบนะครับก็คือตัวลูกโป่งกับกระต่ายครับ ค่อนข้างที่จะ delay ครับผม ส่วนมากจะเป็นตัวที่กระต่ายมากกว่าที่ delay นะครับผมเวลาโดดโดดหลบโป่งครับผมค่อนข้างที่จะช้า แก้ปัญหาของกลุ่มพวกผมนะครับ ก็คือการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับผม แล้วก็เกมที่เราเปลี่ยนไปก็จะเป็นเกม Dungeon นะครับผม เกม Dungeon ก็คือเกมที่ทหารนะครับผมได้ทำการฆ่าซอมบี้ให้หมด แล้วก็ประตูในด่านนั้นก็จะเปิดเพื่อที่เราจะได้เข้าไปสู่ด่านต่อไปนั่นเองนะครับ ครับก็เมื่อเราได้ทำการเปลี่ยนหัวข้อเปลี่ยนตัวเกมที่เรา ได้ใช้งานนะครับ ก็พบว่าค่าของร่างกายต่างๆเนี่ยสามารถใช้ได้ดีมากขึ้นครับ เนื่องจากเราใช้ส่วนของแขนแล้วก็มือเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับผมแต่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เมื่อเรายกมือขึ้นตัวละครของเราก็จะขึ้น ยกมือลงตัวละครของเราก็จะลง ถ้าเราหันซ้ายหรือหันขวาตัวละครก็จะหันตามใบหน้าที่เราหันไปนั่นเองนะครับ เมื่อเราได้ทำการทดสอบระบบเรียบร้อยหมดแล้วครับ ก็พบว่าการใช้งานเนี่ยสามารถใช้งานได้จริง แล้วก็ ปรับค่าสรีระร่างกายครับผมให้มีความเสถียรมากขึ้นในการใช้งานนะครับผม แล้วก็หน้าที่ในการทำงานของผมนะครับ ผมได้รับมอบหมายให้เป็นคนตัดต่อวิดีโอ แล้วก็ถ่ายทำวิดีโอนะครับผม แล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาตัวงานนะครับผม กับสมาชิกที่เหลือในกลุ่มครับ ต่อมาเป็นงานชิ้นที่สองนะครับผม งานที่สองที่ได้รับมอบหมายจากอาจารย์นะครับ ก็ ให้แบ่งตามกลุ่มเหมือนเดิมครับผมก็คืออยู่กลุ่มเดิมกันเลยกลุ่ม E ที่พวกผมได้อยู่นะครับผม แต่หัวข้องานครั้งนี้จะเป็นหัวข้องานใช้ เอ ไอ หรือ ChatGPT นะครับผมมา generate รูปภาพครับผม เมื่อเราได้รูปภาพมาแล้วนะครับผม เราก็เอารูปภาพที่ เอ ไอ generate ออกมาครับ ไปใช้ในตัว เอ ไอ ตัวหนึ่งที่สามารถทำให้ภาพนิ่งครับกลายเป็นวิดีโอ แล้วก็มาเป็นติดประต่อกันเป็นนิทานเรื่องหนึ่งนะครับ โดยหัวข้อของนิทานกลุ่มเรานะครับผมก็จะเป็นเรื่อง ปลาบู่ทองนะครับ ก็นิทานเรื่องนี้คือผมไม่รู้จักเลย อุปสรรคหรือปัญหาครั้งแรกที่เจอคือผมได้ให้ ChatGPT นะครับผม generate ฉากให้ครบ สิบ ฉาก แล้วก็รูปภาพมา สิบ รูปภาพ ครับผม แต่ปัญหาที่พบก็คือ เนื้อหานะครับผมไม่มีความตรงกับตัววรรณคดีเลยนะครับผมก็คือเหมือนจะเป็นการดัดแปลงเนื้อหาส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งข้อจำกัดที่เราได้พบกันอีกข้อหนึ่งนะครับผมก็คือตัว ChatGPT นะครับผม ChatGPT เนี่ยสามารถ generate รูปภาพได้มากสุดเพียงแค่ สอง รูปภาพต่อ หนึ่ง บัญชีนะครับผม ซึ่งทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเวลาในการ generate รูปภาพ เพราะว่าเราต้องคอยมาย้ายบัญชีแต่ละบัญชีนะครับผม แล้วก็ตัวรูปภาพที่ generate ออกมาก็ไม่ตรงตาม prompt ไม่ตรงตามความต้องการของกลุ่มที่เราต้องการนะครับ เราเลยได้ทำการ ช่วยกันครับผมออกตังค์ซื้อ ChatGPT Plus มานะครับ แล้วก็เมื่อเราได้ซื้อมาแล้วเนี่ยทำให้พบว่า เราสามารถใช้งานได้ดียิ่งขึ้น เราสามารถ generate รูปภาพได้เยอะมากขึ้น เราจะแก้ไขรูปภาพกี่รูปภาพก็ได้ตามที่เราต้องการ และเมื่อเราได้รูปภาพมาครบแล้ว เราก็ได้ทำการแบ่งรูปภาพ กันแต่ละคน โดยที่แบ่งรูปภาพแล้ว เราก็นำรูปภาพนี้ไปใส่ในตัว เอ ไอ อีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าตัว Haiper เอ ไอ เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำการเปลี่ยนจากรูปภาพนิ่งธรรมดาธรรมดาให้มีความเคลื่อนไหว มากยิ่งขึ้นครับ ส่วนตัวหน้าที่ของผมที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ผมก็เป็นคนพากย์เสียงนิทาน ตัดคลิป แล้วก็อัพคลิปลง YouTube ครับครับผมผมก็ได้ทำการใส่ sound เสียงไปนิดนึง ใส่ transition แต่ละฉากให้ดูมีอะไรน่าสนใจ แล้วก็ใส่ end credit ของแต่ละคนเข้าไปในฉากสุดท้ายด้วยนั่นเองครับ หลังจากนั้นตัวงานของเราก็ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์อัพลง YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็มาถึงการสรุปท้ายคลิปนะครับผม จากสิ่งที่ได้เรียนมาทั้งหมดแล้วก็การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะครับผม สิ่งที่ผมได้เรียนรู้เลยอย่างแรกก็จะเป็นการที่เราได้รู้จักตัว เอ ไอ ที่มากขึ้นนะครับผม การทำงานของ เอ ไอ แต่ละตัวมีหน้าที่อะไรบ้าง การเขียนโค้ดเขียนอย่างไรบ้าง แล้วก็การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมก็อันนี้น่าจะเป็นสิ่งสำคัญนะครับผม การช่วยกันแก้ปัญหา การช่วยกันคิดวิธีการทำวิธีการหาทางออกว่าเราควรแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างที่จะทำให้งานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ลุล่วงผ่านไปด้วยดีนะครับผม ก็สำหรับตัวคลิปนี้ครับผมผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ